เป็นไงบ้างครับพี่ตรีช่วงนี้ผลงานของเราปีหน้าจะมีแผนอะไรอย่างไรบ้างครับพี่
ก็ถ้าผลงานปีหน้าจริงๆแล้ววันสนั่นจอก็มีบ่งบอกไปแล้วครับว่ามี สองเรื่อง
ครับ
ครับก็มีทายาทหมายเลขหนึ่งนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่เล่นกับพี่ฟิล์ม
ครับ
ที่เล่นด้วยกันนะครับแล้วก็กำลัง อยู่ในขั้นตอนการเขียนบท แล้วก็เตรียมบทกันอยู่นะครับแต่ก็มีการคุยกันแล้วรับรองว่าสนุกแน่นอนครับสนุกแน่นอน
มันจะทำให้เราใจรุ้นใจรุ้นบางอย่างอะไรหรือเปล่า
ผมว่าก็เป็นอะไรใหม่ๆสำหรับผมด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็เรื่องนี้ก็น่าจะถูกใจ ทุกๆคนเลยดีกว่าทุกๆวัยเลยครับ
เราคาดหวังได้ไหม
คาดหวังว่า
เราสาวแบบบางคนเขาอาจจะแบบ
แฟนอะไร
อันนี้แล้วแต่แล้วแต่สะดวกเลยครับ
เออคาดหวังว่าแบบวิมันจะ มี moment ใดๆอะไรอย่าง
เอ๊ะ
อันนี้จริงๆตรีก็ยังไม่รู้อะไรมากมายแต่ที่คุยกันก็เราคุยกันถึงทิศทางของบทมากกว่าทิศทางของ
นี้ไหมอย่างเงี้ย เออ
character มากกว่าว่าแล้วเรื่องจะเป็นยังไงถูกใจคุณผู้ชมแค่ไหนแล้วก็คืออย่างอื่นเลยเราต้องถามตัวเราก่อนว่าทั้งสองคนสนุกแค่ไหนอะไรเงี้ยเรามานั่งคุยกันตั้งแต่ศูนย์กับพี่เขียนบทด้วยอะไรเงี้ยแล้วเราก็แบบพอเห็นทิศทางเห็นแนวทางของเรื่องใหม่ที่จะเล่นคู่กันเนี่ยครับรู้สึกว่าเป็นอะไรใหม่ๆแล้วก็ท้าทายแน่นอนแล้วก็ไม่ยอมกันแน่นอนเรื่องนี้
อ๋ออาจจะมาแบบพัดฟานอาจจะมาแบบ
อันนี้ยังบอกไม่ได้ว่าจะเป็นฟาดฟันหรืออะไรจริงๆยังไม่เคาะสรุป
อ๋อ
ตรงๆว่าฟาดฟันมากแค่ไหนหรือยังไงแต่ว่าจริงๆที่ประกาศวันสนั่นจอก็อย่างที่พี่บอยบอกนะครับว่าอาจจะมีผู้หญิงคนหนึ่งตรงกลางอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับแต่ว่าก็ยังไม่รู้ว่าจะเป็นใครอันนี้ต้องรอติดตามนิดนึงนะครับ
วิรุณมาก
จะเป็นรักสามเศร้าไหมพี่อย่างเงี้ย
อันนี้อันนี้ผมไม่แน่ใจเลยอันนี้ยังไม่แน่ใจเลยแต่ถ้าเป็นถ้าเป็นรักสามเศร้าไหมก็อาจจะเป็นในแบบเวอร์ชั่นใหม่ๆ modern ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ใช่เป็นแบบสมัยก่อนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับก็อาจจะปรับให้ทันสมัยมากขึ้นครับ
รักสามเศร้าหรือว่าเรารักกัน เออ หรือว่าเราจะรักกัน
ผมกับพี่ใช่ไหม
<laughs>
เอ๊ะยิ้มแปลก
อะไรนะครับ
มันจะมีจิ้นจิ้นไหม
อันนี้ ไม่รู้เลยครับไม่รู้อาจจะจิ้นกันได้ถ้าแล้วแต่คุณผู้ชมดูดีกว่าครับอันนี้แล้วแต่เลยอาจจะจิ้นทั้งสามคนเลยจิ้นสองคนนี้ไม่ติดครับแล้วแต่เลยครับ
เออ
อาจจะจิ้นในแบบพี่น้องหรืออะไรได้หมดเลยครับครับ
ขอเล่นเองเลยใช่ไหมคะ
จริงๆขอเล่นเองไหมก็
ไหนก็ได้
คือทุกทุกเรื่องทุกเรื่องผมรู้สึกว่าเราเราก็ผู้ใหญ่ให้อะไรมาตอนสมัยนี้ตอนนี้นะครับเราก็ต้องดูก่อนแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรวิเคราะห์ว่ามันเป็นตัวเราไหมเราอยากเล่นแบบแบบใหม่ไหมซึ่งเรื่องใหม่เนี่ยมันเป็นอะไรที่ต่างจากผมเยอะอะไรเงี้ยผมเชื่อว่าคุณผู้ชมอาจจะไม่เคยเห็นผมแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยแน่นอนครับเพราะส่วนใหญ่เราก็จะเป็นพระเอกนิ่งๆเนอะแต่เรื่องใหม่นี่ก็เชื่อว่าได้เห็นอะไรแปลกใหม่ขึ้น
งั้นเราก็ต้องปรับอะไรเยอะเลยสิพี่โจ
ก็ช่วงนี้ก็กลับมาฟิตหุ่นครับแล้วก็
อ่า
เยอะเลยครับหลายๆอย่างเลยครับหลายๆอย่างมากๆตอนนี้คือต้องเตรียมตัวให้พร้อมครับ
จะได้ว่ามีร่างทองด้วยคืนกำไรให้กับผู้ชมอย่างนี้หรือเปล่า
ร่างทองไหมเอาร่างเดิมกลับมาก่อนดีกว่าครับพี่ร่างทองนี่ยังยังไม่รู้ครับยังไม่รู้อะ
ร่างเดิมก็ทองค่ะ ร่างเดิมก็ทองอยู่นะ
ก็ก็ทองก็ได้ครับ
เออแล้วแล้วตอนนี้มากลับมาร้อยเปอร์เซ็นต์หรือยัง
ยังครับยังเพิ่งกลับมาเล่นได้ประมาณหกวันแล้วครับหกวันหกวัน
ฟิตหนักขนาดไหนคะตอนนี้
ก็มีเวลาว่างก็ก็ไปตลอดครับช่วงนี้เพราะว่าเราน้ำหนักหายไปเยอะมากๆจากเดิม จากเจ็ดสิบสี่ตอนนี้เหลือหกสิบแปด หกสิบเก้าอะไรเงี้ยกำลังเร่งกลับขึ้นมาอยู่ครับ
ทำยังไงทำยังไงทำยังไงดีหายไปเยอะ
ทำไงหายไปเยอะถ่ายละครนี่แหละครับตอนที่ที่น้ำหนักลงเนี่ยเพราะว่าเวลาถ่ายละครอย่างที่คนรู้ผมค่อนข้างจะไม่ค่อยกินข้าวครับแล้วก็ตั้งใจเกินไปอะไรอย่างเงี้ยครับตอนนี้ก็พยายามบิวขึ้นมาใหม่ให้บิวให้คุณผู้ชมบิวให้ตัวเองด้วยอย่างเงี้ยเวลาเราจะโชว์ออกไปเนื้อแสดงออกไปก็อยากให้คุณผู้ชมได้เห็นแต่สิ่งดีๆที่สุดครับ
นี้เราก็ต้องเปลี่ยนรูทีนการกินการอะไรเยอะ
ดีเลยครับดีปกติไม่ค่อยกินครับช่วงนี้ก็ได้กินขึ้นเยอะครับอยากกินอะไรได้กินหมดทุกอย่างครับแต่ว่าก็จริงๆเราก็เป็นคนไม่ได้ชอบกินอะไรแต่ว่าพยายามยัดเข้าไปเยอะๆที่สุดพยายามแบบอัดเข้าไปเยอะที่สุดครับ
เพราะส่วนใหญ่คนที่กำลังจะดูกล้ามแต่คนที่จะมีหุ่น เขาต้องอดเขาต้องนี้แต่ว่าเราไม่ต้อง
ไม่ไม่ครับดีเป็นกลับกันสวนทางกันเราก็จะกินทุกอย่างที่อยากกินเลยอะไรเงี้ยครับ
อ่า แสดงว่าเพิ่มกล้ามเนื้อต้องบึกบึน
ก็ก็ด้วยครับด้วยครับก็ผอมๆมัน อาจจะเสื้อผ้าไม่สวยก็เลยต้องต้องต้องฟิตหุ่นขึ้นมาครับหรือว่าไม่มีเสื้อผ้าใส่ก็ไม่รู้นะครับ
แสดงว่าหลังจากนั้นก็จะได้เจอตรีที่บึกบึนขึ้น
แน่นอนครับ
อืม
เดี๋ยวเจอกันครับ
เมื่อไหร่เมื่อไหร่จะได้เห็นแบบชัดๆนะ
หมายถึงในละครหรือว่าหุ่น
เลย
จริงๆหุ่นผมก็อัปเดตตลอดใน Instagram ของผมนะครับว่าผมวันที่หนึ่งวันที่สองวันที่สามวันที่สี่ก็จะพยายามทำไปเรื่อยๆครับผมยังมีเวลาอยู่ในการฟิตหุ่นขึ้นมาครับ
ก็รอเนาะรอชม
ก็ฝากด้วยนะครับทุกคนครับก็รออีกนิดนึงครับรออีกนิดนึงครับรับรองว่าสนุกแน่เพราะว่ามันสนุกจากตัวผมสนุกจากตัวพี่สนุกจากตัวเขียนเขียนบทเองเนี่ยเพราะเราเชื่อว่าคุณผู้ชมจะสนุกไปกับเราด้วยพวกพี่ทุกคนจะสนุกไปกับเราด้วยครับ
โอเคจ้าขอบคุณคร
ขอบคุณครับขอบคุณนะคัรับ
บกินเจอกันนะ